บังรู้ว่ามันคือเรื่อง
ครับปู่
ขอให้นายชาติสุดท้ายมีโชคมีลาภมีโชคมีหวานอายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยเห็นบ่ชาติทุกท่านเห็นบ่ใจสปอร์ตมาเหนือ
ครับปู่
ปะโถให้ชื่องานมดแต่ว่าพ่อก็คือหามหน่อยแล้วป่ะเดี๋ยวขอดูก่อน
ครับปู่
ทำงานดีมีรางวัลเห็นไหมเดี๋ยวพ่อจัดให้ พาดอันยะดูเรื่อง
ครับปู่
มันธรรมดาเรื่อง
ถ้ามีบ่ได้จ้ะปู
ครับ
เอามาให้มันหมดทึก หมดยัง
ว่าจะปู
ในกระเป๋าน่ะ
แล้วมีแต่แบงค์ร้อย
เดี๋ยวดูก่อนนะพิจารณาให้ทำน้อยก่อนว่าจะได้กี่บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวดูก่อนเนาะ1 2 4 5
หาห้า
ได้หามาเริ่ม
ได้หาติปู่
ตัวนี้แหละเอาให้หำน้อยไปเลย ทำงานดีมือรางวัลมือเอ็ดเลือดด้วยนะลูกนะทำงานดีโอเคผ่าน ถือว่าทำงานผ่านนะลูกนะ
เป็นเด็ก ขันขันมา
คนเทศดีทำดีมือรางวัลได้ลืม
ครับเอาคันคารวะหำ
เนาะ
มา
หน่อยนะปู่
โอเค
เอามาขามันปูมัน มันจะนอก
นายหำน้อยขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวเลขคือ998เลขคือ998พออย่าลืมเลยเขาบอกลูกก็เร็วแต่ก็เนาะ เพราะว่าหอปู่คือพระขาวเลขคือ998หำน้อยงวดนี้พ่อจะให้1
998ติปู่
ล้านบาทว่ามันถึงหัวล้านนะ ให้1 ล้านบาทไปจัดเลยจัดเลยจัดเต็ม998หอปู่คือพระขาวเลขคือ998ลืมพักกันลืมเมื่อวัน
เริ่มเลยครับ
เริ่มหอพอคืออย่างลืม
โอ้บ่ได้เริ่มปู่
ขั้นหำหน่อยว่ามาไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมให้คือเฉยใช่ไหม
มีแต่เลขตัวเก่า 98นี่
มันหนัง
98นี่ตอนใดจ้ะปู
ก็เรียกจะตอน จะมาถามตอนนั้นตอนนี้
ครับ 393
อยากได้จัดไปเนาะ
จ้ะ
ให้ทำน้อยมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญนะเห็นไหม คนเฮาคิดดีทำดีได้ แล้วก็มีรางวัล สมนาคมพันคือ998หอปู่คือพระเขา เลขที่998ผู้ใดอยากได้จักรันไปจัด ไม่มาลืม
ครับปู่
โอเคผ่านมา
ถวายพุ่ม
อันนี้ของนายสุภพทองวิเศษใช่ไหม
ครับปู่
ทองกับวิเศษแต่คำมือทองวิเศษก็คือคน
มีโชคมีหมานกับปู่ไหมปู่
ก็รู้แล้วเรื่อง ข้าจะทำว่าอะไรกับพ่อมันเห็นไหม นั่งเฮ็ด สีหนีรู้ พ่อกระรู้ตูนเนาะ
ครับปู่
ใจใช้ทัท่าเริ่ม
ครับ
มาด้วยใจเริ่มน่ะ
ครับปู่
ผู้ใดจะว่ายังไงก็ช่างผมศรัทธาของผม พ่อพูดตอนไหนผมเอาหมดไม่น้อยจากบักเชื้อเอกถอดไว้ ของบักเชื้อเอกคาพี่ของผมคานี่แหละพ่อว่าทาง ของบักเชื้อเอกคาว่า ของผู้ขาคาศอก คักเหนือเนาะ นายสุภพก็ได้เนาะ ทั้งพ่อแม่ทั้งพ่อถือสามตัวนั่นแหละเนาะ อันนี้ไม่ได้คือร้ายได้พออธิษฐานก็คืออีพ่อหายสามตัวนะเป๊ะว่าท่าน ขอให้นายสุพจน์ทองวิเศษมือโฉกมือราบมือโฉกมือหมานเด้อลูกเด้ออายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะจะเริ่มเด้อลูกเด้อไม่เป็นไร
สาธุสาธุครับ
ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะลูกนะ เป็นผู้รักผู้ใหญ่ให้เขาปรึกษาได้ เนาะโอเคผ่าน คือผ่านการตรวจสอบเนาะ
FC
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะ
ครับปู่
ลูกร้านร้ายกูร้ายคนร้ายคือเพียงเรื่องน้ำ ได้มาหัวหมุนน้ำปั่นขอให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยทุกคนเลขที่998เลขที่998จบข่าว
จบข่าวดิปู่
เนาะ จบข่าว มาถึงนั้นพระบ่ตัวคนบ่ตัวคน
จบจีนจ้ะปู
บ่ค่อยตัวคน อันมันค่ายถึงว่า อันนี้นางจงติดเอเบอร์เลอร์ ขอให้ปู่ตาอวยพรวันเกิดด้วยจ้า Happy birthday to you พุ่นทางเรื่อง
ครับปู่
โอ้คันมืออันนั้นอีหยังเขา
ไม่ยัง
บัดนี้เขาอีกส่งมาให้พอได้บัดนี้หนวกหูอีกได้บัด Happy birthday to you
ว้า กีตาร์บ่ปู
บ่แม่นแม่ขอกลิ้งกลิ้ง
สั่น
เขาเอิ้นอีหยัง
ซิงกาเบลติปู่
เขาเอิ้นชิงกะเบลบ่
ครับ
มาว่าจังทัน
กระดิ่ง กระดิ่งบ่ปู
มันดังติ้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 งนั่นคือหมา
ครับปู่
บัดนี้แหละบัดทุกคนจะหูหนวกบัดนี้แหละบัด
เด้โอ้คาราเบลท่านปู่
จักแล้วว่าหูจักเนาะว่าจะเป็นนักดนตรีเนาะ
คาราเบล
พ่อก็จะไปรู้ได้จังไหนเนี่ย เห็นแต่เขาชันติ้งติ้งคู่มาดึงว่ะคู่มาดึงว่ะ เขาเรียกอะไรเนาะไม่รู้ไม่เข้าใจเนาะ แต่ฟังได้เนาะ
ครับปู่
บ่ค่อยหูจักหรอกแต่ว่ารู้เรื่องหมดเด้อล่ะเนาะ
เก้าสามหกสามเก้า
วันเกิด นางจงจิตเออเบอร์เรอเนาะเอเบอร์เรอ ว่ามันอันนั้นว่าจะเออเรียกเออเนาะเออก็เออใกล้ๆกันเนาะเกิดวันที่14 มค 2521ปีมะเมียใครรู้ว่ามันปีมะขัวเนาะลูกเนาะ ขอให้นางจงจิต จงมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆตลอดปีตลอดไปนะลูกนะ ร่ำรวยหรือเนาะ
ตาเหีย
ค่อยเป็นค่อยไป
เบิดเดียวเลย
เหือนเอ้ยเอ้ยเหือน พอขอคารวะเหือนขอคารวะอีกพอ ผิดหวังอย่างแรก ผิดหวังจากผู้ใดผิดหวังจากคนหน้าตาดีแล้วเรา เมื่อนี้ขอช้ำใจครับ ขอเปลี่ยนได้พอขอเปลี่ยนเป็นช่างเฉยได้พอ อีนั่งกันนี้บ่มกลมบ่วิดหรอกพอเออ บ่มกลมบ่วิดช่างเฉยหรอก คือร่ายคือแร่คือดำก็คือเฉยบ่ได้ ขายเหียนสมควรตายอยู่ด้วยพอ คิดผิดมานานพอเออคิดผิดเป็นอาทิตย์ ใบขอเปลี่ยนคำเมาแต่พอ บ่ขอหาคนรออีกต่อไป ขอหาช่างเฉยเลยๆดำๆเขาคือ
ก็คือ
แต่ผลงานออกมาดีนะพ่อ คนเฮาต้องเบิ่งคือการกระทำผลงานดีกว่าจะเถิงนะพ่อเนาะบ่ต้องเบิ่งหน้าตาคนรอนะพ่อเนาะ
เยี่ยมขี่รถเยี่ยมขี่รถไปบ้านก็มันทำหน่อย เอาสร้างเสือไปซะไปนั่งขัวหมออยู่เตะ
ไปนั่งข้อหม้อคือไผเอื้อ
แต่
มันเป็นตาผู้ข้างนอกค่ะเอื้อ บ่ไงเงาขาอะไรคือเขาแล้วยังเนาะเป็นคอรอเนาะเอื้อเนาะ
ครับปู
นี่แหละเขาว่าอาศัยความดีไม่อาศัยความหล่อนะรู้ไหม
ครับปู
คนหล่อกินไม่ได้ไม่ใช่ความดีเนาะ ความดีก็คือทำดีคิดดีบารมีจะเกิดขึ้นเข้าใจไหมอีนั่งขายเหียงตัดมกตัดใจเขาเด้อเด้อ เหียงเอ้ยเหียงพอถึงแตงเพิ่งไข่คือบังกันนอนอยู่หรอ ให้ได้จักครึ่งจักกลางเขาเนาะเหียงเนาะ พ่อเป็นยาชูกำลัง โอ้ยเฉยคือร้องเพลงเป็นวันเนี่ย เฉยเฉยเพราะเป็นผู้ร้องคู่กับอีนั่งขายเหียง พ่อถือว่า คือดังมาเลิกเถิดเทิงเลยหรือ
เพลง
ขั้นเหียนกับถือร้องเพลง
เพลงแห่งละปู
เหียนกับถือ
ยังกับเฉย
แล้วก็จะถือร้ายเหียน ม้วนไปไหนนี่แหละยืม
ครับปู
อะไรว่าขึ้นมา
ยังกับ
จะถือร้ายเหียน เพ่งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวพอถือคือออกอุบายมาอยู่ได้เนาะ จะเฉยจะเฉยร้ายเหียน นะมันมีมาไปมา
ได้เหียได้เหียได้เฉยเดี๋ยว
จะเฉยจะเฉยร้ายเหียนมาทันที่เพ่งเนาะ
ครับปู
ขอให้อึ้งนั่งขายเหียน พอครอบครัว มือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเบิ้งเราป่อนกับเบิ้งมูแล้วจะดูดพูดเดียวนะ ดูดว่าฉันว่ามันกิ้งกล่องแก้วกิ้งกล่องแก้วกิ้งกล่องแก้วรู้จักไปนักคือจังกันเนี่ย
ตายค่ะปู
อีนั่งกระต่ายกับหัวขาเข้าหาทุกกันนะ เนาะ อีนั่งกระต่ายขอคารวะ160 160ยิ้ม
ครับปู่
ฟังดูยิ้ม แสดงว่าพ่อได้เต็มปานใดเนาะเนาะ
ครับปู่
ได้เกือบพ่อได้คู่ว่าฉันอีพอขอถวาย160ว่าฉัน
ถือบ่ล่ะปู่160
160มือเงินมันก็บ่ถือแล้วแต่ว่ามือว่านถือนะ
บ่ถือกันบ่ปู่ ครับเมื่อวานนี่ถือ
ขั้นถืออยากให้มันถือมือหนึ่งหูจักบ่
ครับปู่ตัวใด
ต้องใช้ค่าย199 199
199บ่ปู่
มันจะถือเด้อ
ครับปู่
อีนางกระตา ขอให้อีนางกระตามือโฉกมือราบมือโฉกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆไม่ต้องซื้อหวยก็ถูกวันนี้99วันนี้ เป็นยังมันก็ถือพอค่ะ ถือว่าเขาถือเนาะ
แตงโมค่ะปู่
อันนี้ของอีนางละอองดาวชูถือหน้าขอสะสมสร้างบุญ100 บาทนะพ่อนะไม่หมานเท่าไหร่ ถวายต้นเงินอยู่พ่อแล้วเมื่อวานวันนี้ไม่มีเงินมาถวาย พ่อต้องให้ใหม่ ถ้าพ่อให้ใหม่ลูกก็ถวายใหม่ได้ผมดื้ออีนางแตงโมวาน่ะ เอาอย่างนี้นางแตงโม
จ้าปู่
ถือขี่รถคันห่างของยืมบ่
วานนี้ยิ้มแพงว่าสิขี่เลยบ่ได้ขี่ซะปู่เลยบ่ถูกเลข
น่าเห็นบ่ว่าจะเขาแพงเขาแพงเจะของบ่ขี่เองเนาะ ขี่ก็ขี่บ่ถือรอกเขาเอาไว้ขึ้นนะ
ไม่
นับเขานางไปเขาสิขึ้น นับเขาไปขึ้นแต่เขาขึ้นนางจะคือมันก็ไปนับกันว่าได้แล้วอีนางแตงโมเอาจังคือบ่
ค่ะปู่ จ้าปู่
มือเอาจังคือเล่นโตจังน้อย เล่นโตจังน้อยบ่ต้องขี่รถยืม เนาะ
ค่ะปู่
ไม่ต้องขี่รถยืมก็มีเงินได้วันนี้จะทำยังไงถึงจะมีเงิน อีนางแตงโม
จ้า
ไปขายดอกไม้ปะ ไปขายดอกไม้
จ้าปู่
มัดละ90 บาท มัดละ90 บาท
มาแล้วก็
รับรองว่าบ่ต้องไปง้อยืมเข้าใจว่า90
ค่ะปู่
90
จ้าปู่
โอเคเนาะ
ค่ะ
ผ่าน ตลอดรู้แล้ว เพียงแต่ว่าถือขึ้นถือรอบบ่เนาะ
<laughs>
อันนี้ของใคร
ลองดู
อันนี้ของอีนางนาคน้อย ขอสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะพ่อนะ ไก่ถือได้ทอโพ่นล่ะถวายไปเรื่อยๆเงินไก่ถือได้ทอโพ่นนะเรื่อยๆคอยเปิดคอยไปคอยสั่งสะสมบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ขอให้ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้ชาววุ่นวายกับแมงขึ้นนาคนะลูกนะ มือถือว่าขออีกคือเก่า มือนี่หามาเลย19
ให้19ติปู่นี่
หา 19แล้วบอกแม่งคืองานก็ให้มันยืดคือมันใช้เปลือง
ยิ้มค่ะ
อันนี้ใช้ของยืมบ่
ครับคารวะปู่ครับ
อันนี้ยืมขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาว ทำยังไงไม่ได้เท่าหมูเลยพ่อ เข้ายังไงก็เข้าไม่ถูกรอบพอทางบ่ายืมน่ะ ผมละใจอ่อนแอแล้วนะพ่อ
<laughs>
อุลตราซาวหัวใจให้หน่อยว่ากันยืม
ปู่ ปู่อั่น <laughs> มันสิสิ้นเดือนแล้วเด้ปู่ก็ <laughs> เจ้าก็แต่งเอาเด้ปู่เอ้ย
มันบ่สิ้นเดือนดอกยืม มันสิสิ้นใจก่อน เนาะ
ครับ
มันยังว่ากลางเดือนเลยยืม
ครับผม
กลางเดือนคือวันที่17มายืม
ครับ
มันว่าท่านคือเดือนเนี่ย เอากันคือยืมอ่อนเอ๋แล้วเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้ยืมวันนี้เนาะไปพ่อคือพาไปเที่ยวไป
ครับ ครับปู่
พาไปเที่ยวที่ฝั่งเราไปไหม
ไปอยู่ครับปู่
ถึงพาไปมือนี่แหละ
ครับ
ผู้ใดว่าไปก็แล้วแต่
ครับ
พายืมไปเปิดหูเปิดตาพ่อได้ยืมปากบานเพ้อเวอร์ให้เขาเพิ่ง นั่นคือนะบ่ได้ยืมโดนนะยืมนะ
ครับปู่
เนาะ
ครับ
ไปยืมใช้ผู้เช้าผู้เช้าผู้เช้าอายุจักปีเนาะไปยืมไปถึงผู้เช้าไม่ผันงามเขาดิ หน้าตาดีเขาอันเนาะเดี๋ยวพ่อจะพาไปคุยด้วย แต่ว่าพอถามอายุว่าเราได้ยืม
อายุ
ผู้สาวคนหนึ่งถามอายุมาแล้วอายุมาแล้ว
ครับ
รู้จักว่าอายุจักปี
จักปีครับปู่
18
18 ปี
18 ปี
ครับปู่
นั่นแหละ ยืมพิจารณาดูนะ
ครับ ครับปู่
18 ปีเข้าใจไหมถ้าจะไปก็ไปไม่ไปก็แล้วแต่เนาะถือว่าฉลาดถือถ้ายืมไม่ไปโอเคไหม
ไปอยู่ครับ
ไปก็ไปไปจัดไปเลยบอกแค่ก้มปูปูอยู่นั่น
บ้าน
อันนี้ก็ไม่เห็นอีหยังเลย แต่อยากเขียนคิวกับเพราะฉะนั้นเขียนอันนี้